ไปแบ่งไปขายนะเจ้านี่ <laughs> คนละหอบ สวัสดีตอนเช้าเจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเจ้าอยู่กับแพรห้าปันนาเจ้าตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะเจ้าเนาะวันก่อนเนาะตอนมาวันก่อนแพรมาเห็นเป็นยอดผักขี้เหล็กนะเจ้าโอ้ยมันน่ากินขนาดเลยเป้านี่จะปาไปเก็บยอดผักขี้เหล็กเจ้าอยากกินแกงผักขี้เหล็กล้ำๆเนาะไปไปกันมาเจ้า เอ๊ะจะไปเทปตังใด พูดหน่อย ไปเดี๋ยวเอาใกล้ๆนี่ก่อน ยอด งามเอาผ้ากันนะเนาะ เอาไปฟังให้ก่อน มันจะแตกยอดใหญ่ๆ นี่ โอ้ยแข็งเนาะ ก็ว่าเขาเป็นลวกดีนั่น ลวกกินกับน้ำพริกจาวไว้นะ
อืม ลวกก็บ่อยู่
เออเนาะ แต่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่ขอเอาไปแกงก่อน แกงเส้นหนังวะเนาะ ไปเดี๋ยวเอาไปพอต้นเนาะ เป็นได้ต้นนั้นได้หลายก่อน โอ้ฮะหอบวะเนี่ยระวังนะมือตัวเจ็บอยู่นะ เบาเด้ ดู สองกอนี่ ลายก่อนนะ เอาไปต้ม เอาต้มไว้นะเจ้าเอาไว้กินมันหน้านะเจ้า เดี๋ยวถ้าปล่อยมันแก่ไปฮะ ตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอามันรีบแม่นรอบ <laughs> แข็งแรง ระวังนะป่วยกันห้าวนะ เป็นยอดนะ
อืม
เกือบแก่แล้วนี่นะเจ้า เต็มก้าน มา ตัดอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาเก็บมาแต่งถึงรอบ เนาะ ค่ะ เดี๋ยวแม่จะตัดก่อนเลย เดี๋ยวค่อยบิดเอา ไปแบ่งไปขายนะเจ้าเนี่ย แต่ข้ามาน้อยเลย
ต้องเอากระสอบมา
เพราะว่านะวางเส้นนี่
ไปขายได้อยู่นี่ยายมอนต้มไปขาย
เรียกว่าเนาะ เนาะ เดี๋ยวไปไปขายเนาะ ต้องต้มก่อนนะมันเขาเนี่ยนะ ต้มปั้นๆนะไปขาย คือคนเด้ เจ้าคุณกินได้นะ ถ้าแกงแบบ บอกของนะ ปีใกล้แกงนี่เจ้าคุณกินอยู่เจ้าคุณมัน ตอนนั้นแกงใส่บ่ใส่หมูเนี่ยหมูย่างเนี่ย มันบางคนแกงนะขี้เล็กนะขมขมเนาะแต่มันอยู่ที่คนมากเนาะ เอ็มล่ะชอบกินขมไปหรือไม่ขมเอ็ม ขมน้อยๆใช่
มันก็ต้องขมน้อยๆแล้วมัน แต่ของยายมอนยากก็ล้ำแต่มันบ่ขมอันน่ะแค่นั้นแหละ
เออเนี่ยบอกขม
มันตึงบ่ขมเลยยายมอนยาก
อันนั้นล้ำ <laughs> คนเขาบอกกินขมเขาก็ล้ำเนาะ
นี่ก็ล้ำนะสแกงใส่กะทิแกงใส่กะทิแกงใส่หอย
อืม เออเออแต่แกงไส้หอยขมเนาะ
เออหอยขมล้ำ
เออ
ใส่กะทิน้อยๆนะเหมาะ
ใช่ใช่ อืม อันนี้ก่อเดียวนี่กับ ตื้อกันเนี่ยนะ หม้อบักใหญ่เลยดม
เอาเปิดเลย
อืมตัดง่ายๆหน่อย อืมยอดบนนี่นะพ่อเอ้ย นี่
เอาหมด
อืม
อ่อนหมด แต่อ่อน
โอ้ เอาแต่ก้ามาหน่อยไหม <laughs> คนละหอบ เอาเอ็มจะไปก่อนแต่
เออเดี๋ยวนี้ไปไว้ห้าง
เออเดี๋ยวแพงจะเอาพุ่มนิ่มพุ่มหนึ่ง ย่าน่ะ
เนี่ยหังไว้
ย่าไว้ ที่ถึงยาน่ะ โอ้ยยอนี่สีขาวนี่ หยดขาวน่ะไง อ้วนไหม เต็ม ตะกร้ามาหน่อย อันนี้คือตัวไปเนาะนาน
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเปียเอาตะกร้าไปอัน ไปได้ปะ ห่อไป
นี่ก็ได้มั้ย
พระมีมีตัว ป้าเจ้า เดี๋ยวผักขี้เหล็กที่เขาเก็บยอดนะเจ้าเดี๋ยวเพนจะเอา ไปรูดใบนะเจ้าเราก็ไปต้มเนาะต้มให้มันจืดนะเจ้าให้มันลดความขมลงก่อนนะเจ้า วันนี้ถ้าเยอะหาจะเอาไปขายนะเจ้าให้ยายมอนไปขาย หนักแต่ ต้มเนาะ อันนี้ต้มได้อยู่ประมาณหนึ่งน้ำนะเจ้าแพรจะต้องทำแบบนี้ประมาณสามน้ำนะเจ้าเนาะให้ความขมมันออกก่อนแล้วเราถึงเอาไปแกงนะเจ้า สวัสดีตอนแรงเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้าตอนนี้อยู่กับยายหมอนะเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า วันนี้จะจะแกงผักขี้เหล็ก
นี่ ผักขี้เหล็กนะเจ้าตีไปเอามาเนาะอันนี้ต้มสามน้ำแล้วนะ
อืม
วันนี้จะแกงใส่นี่เจ้า ใส่เป็นหนัง หนังวัวนะ
ใส่หนัง
อันนี้เอาเผาแล้วเนาะเผาแล้วก็ต้ม
เผาแล้วเผาแล้วก็เอามาต้มพองแล้ว
อ่าเผาแล้วต้มนะเจ้า
อืมต้ม
ส่วนพริกแกงนะเจ้าก็จะมี หอมแดงกระเทียมตะไคร้นะเจ้าแล้วก็พริกเจ้าวันนี้ใส่ขิงด้วยก็แม่
เจ้าใส่ขิงแกงผักขี้เหล็กใส่ขิง
ใส่ขิงด้วย แล้วก็ใส่
มามา
เป็นมะแขว้งกุลาหรือมะเขือพวงนะเจ้าเนี่ยเป็นไง
อืมอืม
น้ำจะนาง
อืม
อันนี้เขาจะลดความขมลงไปได้นะเจ้าแล้วก็แก้ปวดเมื่อยอย่างได้ตัวเนอะ ใส่หนังเลยเจ้า
ไปสวยก่อน
เกลือเจ้า ปิเจ้า ตะไคร้นะเจ้านี่ทุบเอาเจ้า เขือพวงเจ้า
อืมตาม
ตำ ใส่เพื่อยังแม่
มันบ่ บ่ก็บ่ขม
อ๋อตัดขมกะ
ตำแห้งบ่ได้ <laughs> จะละ
กระเด็น
พี่เนาะ
เข่งเจ้า น้ำเดือดละ ผงชูรสเจ้า น้ำปลาร้าน้อยเจ้า ผักขี้เหล็กเจ้า
อะไรก็
สามก้อนก็แล้วเห็นไหม
พอละสามคน มันน่ากินช่วง ปั้นอุ่น
ปั้นแน่นนะบ่ฮื้อ
เป่าไทยบ้านเนี่ยปั้นอุ่น ปั้นอุ่น ปั้นเดียวกับพอกินแล้วนี่รสหมูสังโคตัว น้ำแห้ง
เรียบร้อยแล้วเจ้าก็สุกแล้วเดี๋ยวมันจิ้มสักหน่อยละยาย ไปได้เข้าทาล่ะ
อืมล้ำแล้วเหรอ
เออขมก็
อืม หมูขมซากหน่อย เหมาะ
ว่าผักขี้เหล็กบ่ขมไม่เจือดได้ก็เจ้า
บ่ขมสักหน่อยเลยบ่มีรส
มาพาอยู่ใกล้เจ้ามาเนอะมา
ขมเลยพอละเนาะ
กินกะเพราแรงกระแพงนะเจ้าแกงผักขี้เหล็กมะๆเลย
พุด
เก็บมาจากต้นเลยเจ้า
พุดลงนี่เนาะ
แกงขี้เหล็กใส่หลังน้ำล้ำเลยเจ้าไปน้องเอ้ยไปอยู่ใกล้มากินเนอะเจ้าตะกันเนอะ
อืม ไม่ได้กินขม
มานะเจ้ากินข้าวแรงตะกันนะเจ้าเนาะ
กูกินได้มันกินได้ได้หรอก
แกงผักขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กครับมัน
อืมอร่อย อืมมาแต่ อืมเขียนเลย
เป็นได้ข้าวท่าเหรอ
เหมาะเหมาะ
ให้ชะกุลลองกินพอละแกงขี้เหล็กลูก
กินได้นั่นมั้ย
ให้ลองชิมพอละกินได้ก่อ
อืม อืมมันจะขม
อืมกินได้เหรอ
มาเนาะ
ขมก่อ
อืม
ได้อยู่เนาะ
กิน
แต่จนละเป็นได้
เหมาะเหมาะ
เอามามากับเอาหมกแข่งกับนี่
อ่ากินกับหมกแควนแต่
อ่าเหมาะแล้วพอหลานโอดแล้วจ้าจวน
โอเคคือเล็ก
โอ้
ก่อนนะครับ
อืม
หนังหนัง กินหนังเนี่ย
มันจะขมนะ
มันขม
หนังอะ
เปิดก็หนัง
หนังยังอ่ะ
ที่มัน
หนัง
เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้า
วัว
แพงก็คงต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าสำหรับวันนี้แพงและครอบครัวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า
สวัสดีครับ
เอาจับขอบคุณ
จำได้ลูก
ตาย
อืม อืม
อืมครับ
โดด